โยสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะ อยู่กับเกม Roblox นะ ใน map ปลูกผักนะท่านผู้ชม ชื่อ map อะไรวะ ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็เข้ามาเลยนะ ที่เขาเล่นกันนิดฮิตนั่นแหละนะท่านผู้ชมเนาะอืม มาปลูกผักนะครับท่านผู้ชม อืม แล้วก็ มาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ไม่ให้ทำยังไงนะท่านผู้ชม ตอนนี้เรามีเงินอยู่ ยี่สิบ บาทนะครับท่านผู้ชมแล้วก็มีร้านค้าให้เราเติมด้วยนะ อืม อันนี้ก็เป็นสวนของเรานะ นี่นะล้นจนเลยนะครับท่านผู้ชม อ่ะ บอกไว้ก่อนนะ คลิปนี้อาจจะสั้นๆนะครับท่านผู้ชม อืม แล้วก็ถ้าใครสนใจอยากให้ผม stream ก็ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ อืม ประมาณนี้ก็อยาก stream อยู่เหมือนกันนะ YouTube เนี่ยนะครับถ้าใครคนไหนอยากให้ผม stream ให้ดูก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะมา stream ให้ดูแล้วกันนะครับ ประมาณนี้นะ โอเค เดี๋ยวก่อนอื่นเรามาซื้อเอ่อเมล็ดก่อน กดตรงนี้ warp มาเลยนะท่านผู้ชม โอเค เออ เอ่อมันจะให้ซื้อแครอทอย่างเดียวนะ เพราะว่าเงินเรายังไม่พอนะครับท่านผู้ชม อืม เพลงมันลิขสิทธิ์ป่ะวะไม่รู้เหมือนกัน เราไม่เสี่ยงดีกว่า ว่าจะเปิดเพลงนะฮึบ ฮึบ โอเค นี่เราก็รอนะท่านผู้ชม เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เออโอเค มาท่านผู้ชม ตอนนี้เราแค่เราเราก็โตเรียบร้อยนะ เราก็เก็บมาเลย เก็บไปปลูกเลยนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ ไปคำว่า sell นะปุ๊บ มันจะ warp มาเลยนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ขายเลย นี่ แล้วก็นี่เราจะได้มา สี่สิบ บาทนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวขอตั้งค่าก่อนแป๊บหนึ่งนะอ๋อลืมซื้อ อ่า ซื้อเลย ซื้อกันท่านผู้ชม แล้วก็เรามีอยู่ สี่สิบ บาทใช่ไหม ผมจะซื้อแบบประมาณแบบว่าเงินเยอะก็ซื้ออันไหน แบบประมาณแบบว่า ถ้าเงินเยอะเงินพอซื้ออันที่มันเยอะๆเราก็ซื้อก่อนเลยนะครับท่านผู้ชม ประมาณนี้นะ อย่างเช่นเรามีอยู่ เท่าไหร่นะเอ่อสี่พันใช่ไหม ผมก็จะซื้ออันที่มันแพงๆก่อนนะท่านผู้ชม ถ้าเงินเหลือเราก็ซื้ออันที่มันถูกๆนะครับท่านผู้ชมประมาณนั้น จะได้เร็ว ยังไงเราก็เสียอยู่ดีนะครับท่านผู้ชม อันนี้เราก็ซื้อมาเลยสี่อันนะครับสี่สิบบาท let's go ไปปลูกกันนี่ครับแครอทแครอทเรา มันปลูกได้เร็วนะ อืมปลูกเร็วมากนะครับท่านผู้ชม อยากเปิดเพลงนะ แต่ว่ากลัวลิขสิทธิ์ว่ะก็ไปใส่เพลงเอาแล้วกัน โอเค เรามีอยู่สี่แครอทเราก็ไปขายเลยนะครับท่านผู้ชม ก็กด E ขายเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ขายทั้งหมด กดอันแรก ปึ๊บ อ่า ตอนนี้เรามีอยู่หนึ่งร้อยมาเราไปดูผลกันว่ามีอะไรซื้อได้บ้างนะ อันที่มันแพงๆที่เราซื้อได้นะ น่าจะซื้อได้แค่สตรอเบอรี่นะครับท่านผู้ชม ซื้อมาเลยสองอันนะครับ เพราะว่าเรามีอยู่ห้าสิบเอ้ย มีอยู่ร้อยแปดนะครับท่านผู้ชม เราก็น่าจะซื้อได้แค่สองอันนะ มาปลูกสตรอเบอรี่เลยสองอันปึ๊บ นี่ แค่นี้เราก็รอให้มันโตนะครับท่านผู้ชมวางเงินเรายังไม่มีนะ โอเค แต่นี้เดี๋ยวผมจะรอให้มันโตนะครับท่านผู้ชมเนาะ ขอตัดเลยแล้วกัน โอเคครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็โตเรียบร้อยนะ สตรอเบอรี่ของเรา ก็ไปขายเลยนะ ปึ๊บขายทั้งหมด ได้เท่าไหร่ ปึ๊บโอ้โหได้มาแปดสิบนะครับท่านผู้ชม มาเดี๋ยวดูซิว่าเราซื้ออะไรได้บ้างสตรอเบอรี่นะครับท่านผู้ชมซื้อมาเลยหนึ่งอันปึ๊บแล้วก็ซื้อแครอทสามอันเลยโอเคไปไปที่ร้านเอ้ยไปที่สวนของเราแล้วก็ปลูกแครอทก่อนเลยนะเพราะแครอทมันตัวเร็วโอเคแล้วก็สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่เราก็โตแล้วเราก็เก็บเลยปุ๊บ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 นะครับแครอทเราก็โตแล้วปุ๊บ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 ขายครับทีนี้ดูซิว่าเราจะมีเงินเท่าไหร่ฮึบโอ้โหมีร้อยหกสิบนะครับท่านผู้ชมมาร้อยหกสิบเราซื้ออะไรได้บ้างตอนนี้ซื้ออะไรได้บ้างซื้ออะไรไม่ได้เลยนะ น่าจะซื้อได้แค่แครอทมาท่านผู้ชมซื้อมาหมดเลยนะเหมาเลยขายกันทีนี้เอ้ยมาปลูกกันทีนี้มาปลูกปึ๊บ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  ปึ๊บอุ้ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค ไหนดูสตรอเบอรี่ดิว่าเรามันโตหรือยังอ่ะโตแล้วเอาแครอทแครอทเราก็โตแล้ว นะครับท่านผู้ชมโอเคมา let's go แล้วเราก็ขายเลยปึ๊บเรียบร้อยได้มาสี่ร้อยนะครับท่านผู้ชมดูสิสี่ร้อยเราซื้ออะไรได้บ้างอันนี้เป็นบลูเบอรี่นะท่านผู้ชมบลูเบอรี่อันนี้คืออะไรมะเขือเทศนะครับท่านผู้ชมอันนี้น่าจะเป็นเอ่อ เป็นเอ่อเขาเรียกอะไรล่ะไม่รู้อะลืม <laughs> แล้วก็ซื้ออันนี้มาเลยนะบลูเบอรี่นะครับท่านผู้ชมซื้อมาเลยสี่ร้อยปุ๊บเรียบร้อยฮะเงินหมดเลยทีเดียวเชียวมาเรามาปลูกกันบลูเบอรี่เว้นระยะห่างหน่อยประมาณบล็อกนี้อ่าเพราะว่ามันเป็นพุ่มใหญ่มากนี่เห็นไหมท่านผู้ชมพุ่มมันจะใหญ่มาก นะสตรอเบอรี่เราโตหรือยังเก็บเลยปุ๊บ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 ขายกันปึ๊บได้มาเท่าไหร่โอ้โห เยอะมากท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาซื้อผลกันเรามีอยู่ร้อยนะร้อย ร้อยกว่าเราซื้อมาเลยสตรอเบอรี่นะครับท่านผู้ชมปึ๊บโอเคเหลืออยู่สี่สิบนะครับจากนี้เราก็จะซื้อแครอทเลยมา let's go เออสตรอเบอรี่ใช่ไหมอ่ะเรามาปลูกกันปลูกปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโอเคแครอทเราอยู่ไหนเอ้ยไงแครอทแครอทเราจะปลูกตรงนี้เลยปึ๊บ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 โอเคเก็บผลเก็บผลสตรอเบอรี่นะสตรอเบอรี่โตแล้วไม่ใช่ดิแครอทโตแล้วเราก็เก็บเลยปึ๊บ อ่าเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหม <laughs> มันเป็นพุ่มใหญ่มากเลยนะเออบลูเบอรี่เนี่ยนะไปเราไปขายกันดูซิว่าเราจะได้เงินเท่าไหร่จังหวะนี้ฮึบในมาสองร้อยนะครับท่านผู้ชมซื้อผลกันตอนนี้เรามีสองร้อยใช่ไหมเราซื้ออะไรได้บ้างตอนนี้น่าจะได้แค่สตรอเบอรี่นะครับปึ๊บซื้อมาเลยสามอันปึ๊บปึ๊บอ่าหมดแล้วแล้วก็จากนั้นเราก็ซื้อแครอทเลยซื้อให้หมดทำอย่างนี้ไปก่อนนะครับท่านผู้ชมนี่สตรอเบอรี่นะครับปูเลย ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค เก็บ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 แล้วก็แครอทใช่ไหมปลูกปึ๊บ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 ไม่ต้องไม่ไม่ต้องให้ตรงขนาดนั้นก็ได้นะท่านผู้ชม เพราะมันตัวเร็วนะเฮ้บลูเบอรี่เราเกิดยังยังไม่เกิดนะโอเค แครอทเราก็โตแล้วเก็บหมดเลยปุ๊บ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 โอเค let's go เออไอ้เมล็ดเมื่อกี้คืออะไรวะท่านผู้ชมท่านผู้ชมน้องๆคนไหนก็รู้ก็บอกผมด้วยแล้วกันนะ คอมเมนต์บอกได้เลย ตอนนี้เรามีอยู่ซอยเอ่อสี่ร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม เมื่อกี้จะพูดสองร้อยจะพูดสองร้อยเฉยนะเคบลูเบอรี่ตัวนี้เราก็ซื้อได้แล้วนะแต่ว่าซื้อเลยเหรอซื้ออะไรก็ได้ปะเรียบร้อยหมดเลยมาเราปลูกบลูเบอรี่กันไกลๆหน่อยว่ามันโตพุ่มใหญ่มากนี่บลูเบอรี่เราก็เกิดแล้วนะท่านผู้ชมนี่นี่คือเมล็ดบลูเบอรี่นะไม่ใช่นี่ผลบลูเบอรี่นะไม่ใช่เมล็ด <laughs> อะไรวะโอเคสตรอเบอรี่เราก็เกิดเรียบร้อยนะแล้วก็ขายไปเลยฮึบมีเท่าไหร่สามร้อยนะครับท่านผู้ชมจะรวยแล้ววะจะรวยแล้ววะ <laughs> จะรวยแล้ววะตอนนี้เรามีสามร้อยนะซื้ออะไรได้บ้างอันนี้อะไรเนี่ยนี่ก็ไผ่นะท่านผู้ชมโอเคน่าจะซื้อได้แค่แครอทสองอันนะหมดแล้วแล้วก็ไปปลูกแครอทกันสองอันทำไมแครอทมันอยู่ในกระเป๋าวะเนี่ยไม่มาอยู่นอกๆมาปึ๊บปึ๊บปลูกสองอันนี่สามอันนี่โอเคปุ๊บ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 เก็บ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 สตรอเบอรี่เราบลูเบอรี่เราเกิดหรือยังเกิดแล้วนี่ไงผลเดียวเองเหรอสตรอเบอรี่เอ้ยบลูเบอรี่เราสับสนแล้วเฮ้ยป่ะเราไปขายกันปึ๊บปึ๊บหกร้อยตอนนี้เราไปเก้าร้อยนะครับผู้ชมเอาว่ะเฮ้ยซื้ออะไรได้บ้างวะไหนดูซิไอ้ที่แพงๆที่สุด แพงที่สุด น่าจะมีแค่มะเขือเทศนะที่แพงที่สุดนะแปดร้อยปุ๊บซื้อมาเรียบร้อยแล้วก็เหลืออยู่ร้อยแปดสิบแต่สตรอเบอรี่เราซื้อไม่ได้นะแต่ตอนนี้เรารออีกสี่วิแล้วกันเพราะว่ามันเป็นราคารีนะครับท่านผู้ชมมันเป็นมันเป็นเวลารีนะรีตลาดนะท่านผู้ชมโอเคตอนนี้สตรอเบอรี่เราก็มีแล้วนะซื้อได้แล้วเราก็ซื้อมาหมดเลยอ่าเงินไม่พอนะครับท่านผู้ชมเลยจะสามสิบแล้วก็ซื้อแครอทเลยโอเค let's go อ่าอันนี้เป็นอีเวนต์นะครับท่านผู้ชมอีเวนต์ผึ้งนะเราสามารถเก็บผึ้งเลยเก็บผลที่มันมีน้ำผึ้งนะท่านผู้ชมผลทองนะเพราะสตรอเบอรี่เรามีอยู่สตรอเบอรี่ปลูกเลยนี่ผึ้งมันจะตอมตรงไหนแล้วมันจะขึ้นผลทองนะเห็นไหมเก็บเลยแล้วเราก็จะสามารถเอาไปไปกองไว้ตรงนี้ได้นะตู้นะครับท่านผู้ชมเก็บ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 บลูเบอรี่เราก็เติมแล้วเก็บเลยแล้วก็เมล็ดอะไรนะนี่แครอทปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็มะเขือเทศนะเอาไปปลูกตรงนี้เลยโอเค คือมาอีกแล้วมาอีกแล้วปึ๊บโอเคนี่ไงแครอทเราก็โตแล้วเราเอาไปใส่เลยนะครับผู้ชมเราก็จะเอามาใส่เลยนะไอ้ผลที่มันมีน้ำผึ้งนะปึ๊บ นี่ปึ๊บนี่แล้วก็ผลไหนอีกผลที่มีน้ำผึ้งหมดหรือยังมันจะหมดแล้วนะอ๋อนี่ไงนี่ให้เอามาใส่ให้มันครบสิบกิโลนะท่านผู้ชมมันจะได้เอ่อเป็นอีเวนต์สุ่มอ่ะท่านผู้ชมอืมถ้ามันเต็มปุ๊บเราจะได้แบบได้น้ำผึ้งมาสิบถุงเออสิบสิบโลนะแล้วก็เอามามาแลกกับอ่านางพญาผึ้งนะมันจะมีให้แลกอ่าที่สุ่มผลนะท่านผู้ชมอืมอยู่ที่ดวงนะท่านผู้ชมเนาะอืมอยู่ที่ดวงว่าเราจะได้ผลดีหรือเปล่านะถ้าเราสุ่ม เฮ้ยทำไมมันเรือนแสงอ่ะเฮ้ยผลอะไรเรือนแสงอ่ะอันนี้มันเอาไปทำอะไรได้อะผลเรือนแสงอ่ะท่านผู้ชมถ้าคนไหนรู้ก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะโอเค มาเฮ้ยผึ้งมาแล้วผึ้งมาแล้วผึ้งมาแล้วเก็บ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  ปึ๊บโอเคสี่กิโลนะครับท่านผู้ชมเหลืออีกหกนะเหลืออีกหกกิโล อืมแล้วก็มะเขือเทศปลูกกันก่อนปุ๊บโอเค เฮ้ยน้ำผึ้ง ปุ๊บโอเคไหนมีอันไหนอีกไหม ไม่มะเขือเทศเราโตแล้วว่ะท่านผู้ชมเฮ้ยเก็บไปแล้วด้วย <laughs> เก็บไปแล้วด้วยโอเคมาเราไปขายกันเซลกันปุ๊บ สองพันนะครับท่านผู้ชมจังหวัดนี้ เฮ้ยอะไรวะน่ะเฮ้ยเกิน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  <laughs> เกิน ไอ้อยากมันรู้ไม่ได้กูเป็นกูเนี่ยเกินเจสเจสขอหน่อยดิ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  <laughs> ขอหน่อยดิเจสมีให้ปะขออะไรผลน้ำผึ้งไงผลน้ำผึ้งน้ำผึ้ง ผลน้ำโอ้ยอะไรวะเนี่ยน้ำผึ้ง ผมเฉยเขียนผมไม่ใช่ผมน้ำผึ้ง <laughs> ผลผลมีให้ปะ หยกมีให้กูไหมเนี่ยขอให้ดิ มีอยู่พอก่อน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 เออนี่ไง เฮ้ยเอาว่ะเดี๋ยวให้ผลกูโคตรเยอะ <laughs> ขอสุ่มทีเดียวก็พอแล้วไอ้เหี้ยโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวขอสุ่ม หนึ่งทีเดี๋ยวขอปิดคลิปแล้วกันนะ สั้นๆก่อนแล้วกันนะท่านผู้ชมสุ่มครั้งนึงเดี๋ยวปิดคลิปเลยนะโอเคแล้วก็เก็บปุ๊บเอ้ยชวนเดียวคอดีตะชวนเดียวคอดีตะเอาไปไหนแล้ววะ มาเราสุ่มเลยนะท่านผู้ชม อันแรกใช่ปะเอ้ยอันสองนี่นี่สิบอันนะท่านผู้ชมแล้วก็กดแรกมาเลยปุ๊บนี่มาเนี่ยท่านผู้ชมก็มันจะสุ่มเลยนะกดไปปุ๊บมา หนึ่งสองฮึบได้อะไรของดีๆแบบระดับดีเจนละดีอ่ะ เฮ้ยโอ้ยเย้อะไรวะเนี่ยผลอะไรเนี่ยท่านผู้ชมใครรู้บอกหน่อยนะเนี่ยไอ้ผลเนี้ยคือผลอะไรครับปลูกอันนี้ปลูกดิ ใช้เวลาเท่าไหร่เนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่ศูนย์เปอร์เซ็นต์อยู่เลยโอ้นานนะเนี่ยเนี่ย ท่านผู้ชมโอเคครับท่านผู้ชมก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะถ้าใครชอบอ่า Roblox ปลูกผักนะครับก็กดติดตามต่อไปด้วยถ้าใครอยากให้ผมอ่าไลค์นะก็คอมเมนต์ไว้เลยนะท่านผู้ชมนะครับลิ้นพันแล้วโอเคครับเจอกันครับ บ๊ายบาย